อ่าเราเรารีบเล่นเกมเร็วกันดีกว่าเนาะ
อะไรไปไหนกลับเข้ามานี่ อ๋อเออถึงถึงเฟสแล้วที่ว่าโทษ
เติมเตอร์เติม
โทษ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 
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
โอ๊ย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 
โอ๊ย
เออโทษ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 
ไอสัตว์ เฮ้ยพวก
เฮ้ยกดค้างที่ตัวเพื่อเป็นการให้เลือดนะเว้ย
ไม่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 เออ
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ
เออมากูมากู
ต้องไม่ใช่
ค่อยๆค่อยๆ
มากูมากูมา
มึง รู้แค่ว่าต้องไม่ใช่มึง
เฮ้ยกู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 กดผิดเฉย
ก็ผิดพ่อมึงอะ
ค่อยๆค่อยๆสูงสูงสูง
ๆเฮ้ยระวังระวังระวังยกสูงหน่อยยกสูงหน่อย
ค่อยๆนะ
ค่อยๆวาง
อีกอีกสูงอีกสูง
ยัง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 ต้องสูงอีก
เฮ้ยกูจะปล่อยนะกูจะขยับรถ
อย่าปล่อยหาพ่อมึง
ไม่สองคนมัน
โอเค
อ่ะค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
ก็พอแล้ว จับนอนจับจับจับนอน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 ดีกว่า
วาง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 
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปละ
เฮ้ยจับนอนก่อน
นอนฝั่งไหนฝั่งนี้ฝั่งนี้ดิ
เออฝั่งนี้แล้วกันเอาเอานอนนอน
<laughs> ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆอ่าปล่อยนะหนึ่งสองสาม
นอนนอนเออเออเออ อ่า
นะ
โอเค
แบบอ้าวได้เชียร์กู
อีอี
เออเอาไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูกลับมาที่นี่ทำไมเอ้ยอิงช่วยกูยกหน่อย
กูบอกเลยว่ากูเจอผีแล้วอ่ะ
ปีไหน
อืม
ครบยัง เอาครบแล้วนี่เอานี่เฟสแรกโง่ๆเลย
ครบแล้ว
น่ะมันหัวเราะอยู่นะเห็นไหม
อืม
ไม่กลับบ้านหน่อยแล้วเพื่อนมาครบแล้วนะ เฟสเฟสแรกมันก็ชิลแบบนี้แหละ
จะไม่เอารถไปอ่ะ
เอาไปทำไมอ่ะ
ไม่
เดี๋ยว
มันวิ่งมันมันมันสไลด์หมอบได้นะเว้ย
รู้แล้ว
โอเค
มันเอารถชนเพื่อนได้ด้วย
ใช่ แบบเมื่อกี้
มันเนี่ย
งูฮ่าฮ่า
เอา speed มาได้ปะ speed กับเลือดอะสักอย่าง
มันอัปเกรดได้ก็คนเดียวเด้
เฮ้ยกด tab ได้นะโบกด tab หาของอ่ะ เอาไงดีใช้ใช้เงินให้คุ้มที่สุด
เฮ้ยนี่ไงคุ้มสุดดูนี่
เฮ้ยไม่ไม่
คุ้ม
เฮ้ยกูเอา speed ไปอันนึงแล้วกัน stamina บอมบอมเลือดมันลดนะเพื่อน
<laughs>
โอ้ย เฮ้ยบอมเกิดอ่ะ บอมมูลค่ามันเสียแล้วเงินเราลดเรื่อยๆรู้ป่ะน่ะ
เออใช่
เอาเหรอ
เออ
เออมึงเออกด Q ดูดิกด Q ดูดิ เฮ้ยเอ้ย
ไปอะไรเนี่ย
เชียนี่
<laughs>
เงินเราติดลบแล้วมั้ง
กด Q ดู มึงมานี่เลยอิงมานี่อิง อิงมานี่อิงมานี่
ไปฆ่านะไปไปกู
อิงมานี่ อิงมานี่อิงมานี่อิงเปิดชักโครกอยู่ดิ
ไม่ไปกู
อิงเปิดชักโครกอยู่
ไปกู
มึงเอาไปจนกลัวมัน
มึงอยู่นิ่งๆ
ไม่ ไม่ ปล่อยกู
เปิด มึงจงเข้าไปดีๆซะ
เหี้ยมันมีที่กันเลย
มึงจงเข้าไปดีๆซะ
ปล่อยกู ปล่อยกู
ไปแล้วกูไปแล้ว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 
ไอ้พวกเหี้ย
ไปแล้ว
<laughs>
มา
Bandage
แม่เด็ดเอาไปที่รถก็ได้เดี๋ยวค่อยกลับมาใช้ที่รถ
อ้าว
อ๋อใช่มันต้องกดอีกรอบหนึ่ง กูกลับมาละ
สิ่งที่ควรทำอะนะ คือการวิ่ง เปิดเลย อืม
โอ้ด่านใหม่ อุ้ย ไหวไหมเนี่ย
นะ แต่ไหว
มาละ อุ้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ควายเอ้ยเต้นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยขอโทษเอ้ยมึงหันหลังให้กูหันหลังให้กูเดี๋ยวกูให้เลือดให้เลือดให้เลือดอุ้ย
อ่ะ เข้าไป
ไอ้บอมตัวนี้ตาบอดไอ้บอมตัวนี้ตาบอดเงียบ
กูจะเอามันไปด้วย มากูดีกว่าเนาะ
ไปไปไป อีก
อุ๊ย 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 หล่น หล่นอีกแล้ว หล่นรัวๆเลย อิงอยู่นิ่งหน่อย อยู่นิ่งหน่อยเพื่อน โอ้โห
อุ้ยบอมบอม บอม เหี้ยปิดประตูขังกู มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว
อิงอยู่ไหนอ่ะ กูโยนไปไหนไม่รู้แล้วอ่ะ
เออนี่ไง
อ่า อยู่ อยู่ตรงนี้สักพักนะ เอ๊ะ What's up What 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 มึงขี้กลัวเกินไป ถังขยะ อิง กูเจอถังขยะสำหรับมึงแล้ว อยู่ตรงนี้แป๊บนึง อ่า ว้าว อยู่นี่นะ อืม คอมพิวเตอร์มันก็น่าจะดูมีค่าดีนะ ไม่ใช่หรอ โอ้ โอ้ ทำไมตอนแรกไม่เห็นวะ <laughs> อิงรู้ไหมใจกัน ใจกันหกร้อยมีค่ากว่ามึงเหรอเพื่อน ยกเว้นอันเนี้ยไม่นับ อ๋อ
ไอ้พวกโง่เอ้ย ปัญหาคือไอ้เหี้ยฟิวมันต้องการอะไรกูไอ้แต่กูสาถือไม่นิ่งๆ
คืออะเห็นมันแบบมันมันจะหล่นอยู่แล้วอะกูเลยอยากประคองให้มันแบบมันมันไม่มันไม่เด้งมันไม่แบบมันไม่กระแทกอะ
กูอยากฆ่ามึงมากเลยอ่ะเอาจริงปะสักครั้งในชีวิตดิวะ
กลัวอะไรอะไอ้เหี้ย กูกลัวอะไรแต่
ไอ้น้องเฮ้ย
ตัวละครลับ
เฮ้อิง เจ้าหรอเจ้าหรอเจ้าหรอ
กูมีกระทะ
What was that? เฮ้ยอะไรอ่ะอย่านะอย่านะ อย่านะ เฮ้ย เฮ้ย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  นานา ทำไมจะใช้ไฟฉายทำอะไรกู เฮ้ยของกูของกูเอามาเอาคืนมาเอาคืนมานะ เอาคืนมา พวก เราจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ จะเอายังไง
เอ้ย เอาอ่ะ
ว้า
ไอ้กูเดียวของฉันละนะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
King of the loser
บอกเลยผู้ที่สังเกตว่าพื้นมันหายไปนะมีแค่กูอย่างงั้นนะ
ไอ้เหี้ย